สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวันกอเก่าไก่ผ้า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาแม่น้องนาดา กับนางจอย นะครับ นางจอยเพิ่งฝันอีกแล้ว ได้สองโตสองคู่ พ่อบ้านก็ว่ามีคนมากระซิบ สองโตหางเดียว เมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อนสิฟันได้ยังไงมีคนมากระซิบอะไรตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับ ขอมวลทั้งมวลกับนนทยาแบ่งปันใหม่ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียหายมาได้ตัวใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
ของทุกคนนะคะวันนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้าจอยนะคะน้าจอย ฝันสอง สองโตสองคู่นะคะพ่อบ้านน้าจอย สองโตหางเดียวนะคะ มีคนมากกับสิบสองโตหางเดียวจะเป็นโตได้ไปเบิ้งไปฟังน้ำกันเลยค่ะ สิว่าพิษกันนี่ยังมามวนก็ด้วย เป็นว่าอันต่อไปแม่น้องระดาครับ อันนนทิยามาเป็นว่ามวน แต่มวนก็พอพิษกันนักเดียวได้ล่ะ
มาจนผีแตกตื่นแล้วนะ
พี่กับญาติ
ว่าบาปพี่น้อง
สองคนเว้ากันปานสิบคนแม่ขาน้าจอยน้าจอยไปเกี่ยวหญ้าจักมา เฮ้ย เป็นยังไง ฝันดีไป เอฟ ซี มาไปตามน้าจอยให้หน่อยน้าจอยฝันต่องวดหรือยังปะนะ เอฟ ซี บอกมาดินี่ เอฟ ซี บ่บอกก็บ่มาดินี่ผมมาถ่าเจ้าเครื่องชั่วโมงล่ะ
ยังไปทำฮอนดองว่าได้เลขบ่ได้เลขตั้งกล่องอย่างเดียวเลยทางนี้ก็ได้
ฝันว่าผู้ชายเอาควายมาให้ตัวหนึ่ง
ควาย
ควายบักเถิกใหญ่เลยตัวหนึ่ง
ไม่สีแน่นอน
อืม ตีจังไดบ่าย
มียังล่ะ ยังลูกเคย
ฝันแตะมื้อใดล่ะจอย
ฝันแต่วันที่สี่
นะ
ไปโหลด ครับ
อืมฝันวันที่สี่ ฝันได้สองมื้อแล้ว
ไป
เจ้าตีว่าจังไดล่ะจอย
อ่ะ ควายควายกะ ควายกะน้ำหา
ห้อยหา
น้ำสี่
น้ำสีน้ำหา
มัน มัน ก็เลยสิตีก็เลยสิตีผู้ชายกับน้ำหก
อืม
ก็สิตี ก็สิตี หาหกหาไปจั่งซั้นแหล้ว
ตีหกหา
แม่น
ตีเลขสองตัวบ่นะจอย
แม่น
อันอาจารย์แท่นเนี่ยนะจอย
หัวหน้า
ลูกเคยครับ
โอ้เอาลงก่อนบ่เห็นอาจารย์แท่นอาจารย์แท่นไปนั่งไปนั่งตักแม่จอยแล้วเอฟซีจังสิเห็น
ลูกเคย ลูกเคยเอ้ย
แมวคักขนาดเลยมื้อนี้นะ
นะลูกเคยกับพี่น้องเอ้ยหมูเมาขนาดเลย
เฮ้ย
เคยเป็นแมว
ตีตีหกห้าอันถ้าเลขสามตัวเดี๋ยวนะจอยอย่าว่าสี่หกห้าเด้อ
ที่เจ้าตีอย่างไรคือคือเป็นหกขา
อ่ะผู้ชายผู้ชายก็น้ำหก
เพิ่นว่าเพิ่นว่าควาย
น้ำหกอยู่แต่ควายคือที่เป็นน้ำหา
น้ำหาน้ำสีดีกว่า
ควายเนี่ยมันสี
ก็สิบ่หกห้าหกสี่บ่
ควายสีได้สีขาไปวะ
เนาะหกห้าหกสี่เนาะ
ยังครับ ลูกเคยเอ้ยบอกเลขมันเท่าเลยดิ เลขจะออกยังครับ เร็วเลขจะออกยัง
บัดนี้น้องแท่นบอกไปนะจอย
บ่ทันได้บอกเลย
เอาเดี๋ยวถามมาลูก
มันว่าหันหอนวันพระเนาะ
แม่
ลูกเคยเอ้ย บอกเลขมันเท่าแล้วเร็ว
น้องแท่นถามมันก็ได้น้องแท่น เดี๋ยวนี้น้องอันน้องน้องแท็กเตอร์เนาะบอก
แท็กเตอร์แซงนาจะได้ปะ
บอกน้ำใดออกแล้วแม่น้องแท็กเตอร์ได้เงินทุกอาทิตย์น้องแท่น
แล้ว
มาบอก เอฟ ซี แน่ ใส่หัวเดินๆก็บ่ได้เงินดินี่
ไปซื้อขนมเลยเด้อ
อาจารย์ ผมมีเงินซื้อขนมกินได้อาจารย์ไม่ให้กินเต็มปากเลยวะ
แม่เต็มปากเต็มคำ
ตัวได้มันสิออกนี่มาให้ เอฟ ซี แก้มือมาในเร็ว
มันนี่เหงา
อันพ่อบ้านเจ้าฝันบ่
เล่าฝันมื้อนั้นข่อยว่าสิโทรหาเจ้าแล้วแล้ว
นั่นนั่นนั่น
เลขออกเดี๋ยวบอกเลยจากห้าพัน
แล้ว บัวมันงวดเลขออกได้สองมื้อแล้วฝันว่าได้สี่สี่หนึ่ง
อุ้ย
แล้วก็โอ๊ยบัดนี้เมียก็ไปซื้อให้สี่สี่หนึ่งอาจซื้อสามตัวได้แถวสี่สี่หนึ่งวะ
มันได้ออกซีซี อืมแต่มาได้ฝันได้ซีหนึ่งบอกไม่คือไม่เป็นของงวดที่ผ่านมา
เป็นของงวดที่ผ่านมาเราเราโทรมาว่าซื้อไปซื้อเลขสี่สี่หนึ่งไงแถวก็เลยว่าซื้อสี่สี่หนึ่งให้อันยี่สิบคูณยี่สิบพุ่นแล้ว
อืมแล้วฝัน
อืมเจ้าบริตัดบอก
บ่
อืมค่ะมันเฮาลงสองเขาตัดเลยเนาะเขาตัดซีหนึ่งซีซีสิ
เนาะแมนตัวเนาะสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
เราว่า เรามีโอกาสฝันอีกอยู่เพราะว่า
อื
มีโอกาสฟันเลยพี่น้องเอาเด้อพี่น้อง
ม แต่เดี๋ยวจะ
พอเราเราบัดนี้เราสิเลิกตีหนึ่ง
ว่า
แม่น
วันนี้บ้านฝัน
งวดนี้เรางวดนี้เรามักเลขอันหาเก็บบ่งวดนี้แล้ววะ
ห้าเจ็ด
แม่น
อันนี้ห้องพ่อบ้าน ห้องพ่อบ้านนะจอยห้าเจ็ด
แล้วว่าอันคันคันเรามักตัวใดนี่มันมันแม่นโดดแล้ว
มันแมนโหลดพี่น้องเออพี่น้องจะไปฟ้าไปซื้อพี่น้องเด้อลอตเตอรี่ออกแล้วฟ้าไปซื้อเลย ขนาดแอดมินกันยังจ้องอยู่ว่าเมื่อได้ดองข่อยสิฟันดองแล้วผู้ชายพี่น้องเขาฟันแม่นอืม
ดองบ่ใส่
ไม่ สิบ่ดึงเจ้าดึงเสือเขาไว้เด้อลูกพี่
<laughs> ดึงเสียมายัง
ดึงเสือไว้ได้ข่อยรักซื้อเลย
ข่อยก็สิรักซื้อกัน
เออข่อยรักซื้อเลขกัน
ข่อยสิรักซื้อกัน
บ่ให้ซื้อดอกแม่นอนดาซื้อแล้ว
อืม
เอฟ ซี สิบ่ซื้อ
ซื้อบ่ได้ข่อยนะอยากซื้อจำได้ก็ซื้อบ่ได้
ซ้ำนี่เด้อเนาะ
แม่นค่ะ
เอ้า ของน้าจอย
บอกเล่นซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ของน้าจอย หกห้ากับหกสี่ของพ่อบ้านเพิ่นหาเจ็ดห้างเดียวพี่น้อง
บอก นาลูกเคย
อาจารย์แท่นบ่บอกมันบ่ บ่ ฮะ
ว่าไหมด้วยลูกว่าไหมลูก
อาจารย์อาจารย์แท่นบ่ทันบอก ของน้าจอยหกห้ากับหกสี่ของพ่อบ้านเพิ่นหาเจ็ดห้างเดียว เพิ่นว่าหยัง แล้ววางน้ำแข็งติดคอเด้อก่อนน้ำแข็ง
หนาวหนาหนาวเลยลูกเคยเอ้ยเริ่มหนาวแล้วได้พี่น้องบ้านเฮา
เออลูกเคยลูกเคยหนาวกับว่าหนาวลูกเคยว่า <laughs> มื้อนี้ ลูกเคยหนาวบ่เป็นมื้อนี้
เคยคอยเอ้ยเคยสิหนาวแล้วได้นะเริ่มเย็นแล้ว
เออเริ่ม
นี่มันกินน้ำแข็ง
มันสิไปออกแล้วซ้ำแรง
เอาจัดกันพี่น้องเด้อ
มื้อนี้วันหยัง
วันพุธ
มันพุด
บ่
วันพุธพี่น้องเด้อลองเบิ่งนี่
ก็บ่แน่ เพิ่นเพิ่นบอกบ่ที่มาที่ไปเลขห้าเจ็ดมาจังไดพ่อบ้านเจ้า
แล้วว่าอัน แล้วว่ามีคนอัน แล้วว่ามีคนอันคือคนมาอัน คือคือได้ยินเสียงคนนี่แหละเรายางเขาอันเรายางไปทางอันสิสิไปเข้าห้องน้ำไหม ผ่านส่วนผ่านส่วนตารางลงมาตารางแล้วก็ ผ่านส่วนตารางลงไปแล้วว่าโอ้ย หาคิดเอ้าเลขบัดนี้เราเลยว่าเอ้า ผู้ใดมาเว้าวะเลยถามว่าอันซื้อเว้าบ่อันอันถามลูกน้องว่าซื้อเว้าบ่ อันผมไม่ได้เว้าเด้อครับ อันว่าแม่นเจ้าหูแว่วติเพิ่นได้ยินสองเที่ย
คือบ่ได้ฝันเป็นเป็นเสียงคนเว้ามาห้าเจ็ด
แม่น แม่นเราเราเลิกหนีหนึงบัดนี้เรากำลังสิเลิกออกมาน่ะนะเที่ยงคืนบัดนี้เราเนี่ยเราลงโซนไปไหมลงโซนไปของน้ำ
อืม
บัดนี้ เราเลยได้ยินเลขห้าเจ็ด อันยางกลับขึ้นมาอีกเราก็ได้ยินอีกไหม
ผู้หญิงใช่
ผู้ชาย
บ่บ่แม่นปู่บ่เนาะปู่ภูมิเจ้าที่ที่เคยให้เพิ่นงวดนั้นงวดสองสี่น่ะ
อืม
ก็บ่แน่เด้เนาะ
แม่น
เลขมันนาลงทุนพี่น้องเลขห้างเดียว
ครั้งเดียว
ซื้อบนซื้อล่างซื้อพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขห้าเจ็ดงวดมันหัน
ดังกระโดดเนาะ
ว่าเลขเลขดังในงวดมันหันมันบ่ออกเพื่อออกงวดนี้เนาะ
ไว้ออกงวดนี้เฮาเฮฮาเลย
อืม
ไปหาปาร์ตี้เลยติเราสลองเข้าใหม่เลยพี่น้อง
ห้าเจ็ด
ร่างเขาไว้
น้องคอยเราเห็ดเขาที
เพิ่นตากเขาไว้พี่น้อง
ตาเขาเต็มอยู่เนี่ย
นะ อันอันนี้เขาเจ้ามันบ่
แม่นเขาเจ้า
เมื่อใดสิตากข้าวเหนียว
บ่ทันได้เกี่ยวอยู่
ข้าวเหนียวก็ตากนี่บ่
ข้าวเหนียวก็สิตานี่ตัดหญ้าออกจาก
จะบ่ให้อั่น แม่น้องระดามาเฮ็ดซอยบ่
มาบ่สันมา
มาตัวเนาะเอินเด้อเอาเขาขึ้นเรา ขาเป๊ะๆกันสิมาได้อพี่น้องเลย
เขาเพิ่นหมดกินแล้วมาเอิ้นเพิ่นนะนี่ พี่น้อง
ขาเป๊ะๆกันสิมาได้อพี่น้องเอ้ย
หน้าน่ะจอยนี่สิมีแต่ปลามันปลาไหวเด้อพี่น้องเนี่ยมันหน่อยเพิ่นปลูกบรรยากาศดีดี
บรรยากาศดีได้อพี่น้อง
งวดได้เลขสิงวดได้เลขเขาสามตัวมาล่ำสิ่งมาล่ำนี่เนาะ
ป้ากินอ่าง
โอ้ยมาลำสิงตัดเดินแล้ว
ตัดหญ้าออกเป็นแปลนเนาะ
นี่ไฟก็มี
เออเอ้ยยามใดงวดงวดใดเนาะเขามาทายเจ้าอยู่นี่มันพันเขาสามตัวจังๆเนาะก็เคยเขาอยู่สามตัวโตดเนาะ
แม่สามตัวโตดแต่อยู่นี่
สามตัวโตดเคยเขาอยู่ของนาจอย แต่ว่าสามตัวตรงๆบ่เคย
บ่เคย
จักงวดใดสิเขาเนาะสิได้เบิ่งหมอลำสิ่งเนาะ
หน้าหนาวเนาะเปิดอันนี้มา
ระวัง สิรออยู่นี่แหละระวังแม่แม่น้องระดากับนาจอยนางเอกไทยกับนางเอกลาวผู้ใดสิเขาสามตัว
คงคอยเกือบแตกแล้วนะเกือบแล้วกับค่าเกือบเลยพี่น้องเอ้ย
วันนี้บ่ทันมีสามตัวพี่น้องเพิ่นให้สองตัวมาก่อน นาจอยฟันเพิ่นตีออกมาเป็นหกห้ากับหกสี่นะคะ เอ่อพ่อบ้านเพิ่นหาเจ็ดหางเดียวนะคะ เสียงเสียงคนเว้านะคะ เสียงกระซิบหาเจ็ดสองรอบก็คือหาเจ็ดหางเดียวนะคะน้าจอยเพิ่นบอกว่า อาจจะเป็นรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านตอนเย็นๆจะปล่อยแบบด่วนๆ
อาจจะหาเจ็ดก็ได้พี่น้องเด้อ
เข้ากับวางมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาในสรุปเลขของนางจ่อยนะครับ สำหรับผมวิไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นางจ่อยฝันอีกแล้วสองโตสองคู่ พ่อบ้าน สองตัวหางเดียว วันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ นางจ่อยพระกฝันได้ หกห้ากับหกสี่นะครับ สำหรับพ่อบ้านมีคนกระซิบ ห้าเจ็ดหางเดียวนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางเศรษฐกิจแบงของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปสักคลิปมีโชคดี สวัสดีครับ